ไปกันที่เรื่องของหนุ่มจ๊อบธัชพลกันบ้างดีกว่า เมื่อวานนี้เขาไปงานแจกความสุขสร้างความสนุกให้กับเหล่า Clan
Clan ก็คือชื่อแฟนคลับของจ๊อบนะฮะ
ชื่อแฟนคลับของเขาในงาน fan meeting ที่มีชื่อว่า Claniversary
YAMAI & NICHIMEN นะฮะ X JOBBIIJOB Fan Meeting นะฮะ
ชื่อยาวมาก
ชื่อยาวมากนะฮะ ซึ่งนอกจากจะเป็นการแบบร้องเพลงเล่นเกมพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองกับแฟนคลับนะฮะ เหมือนเป็นการแบบ meeting เล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละฮะเป็นความน่ารักนะฮะ
เขายังได้อัปเดตผลงานใหม่ด้วยใช่ไหม
อัปเดตถึงผลงานนะฮะ ต้องบอกว่าหลายคนก็บอกอุ๊ยจะมีผลงานจ๊อบอะไรให้ได้ติดตามกันอีกบ้างนะฮะ เจ้าตัวก็บอกว่าอ๋อมีละครของค่าย My at Work ก็ที่นำตำนานแห่งบางพระโขนงกลับมาสร้างใหม่นะฮะจ๊อบบอกว่าเป็นละครพีเรียดเรื่องแรกของตัวเองเลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ และแอบได้ยินมาว่าอุ๊ยน่าจะได้ชมกันอีกไม่นานนี้นะฮะจ๊อบบอกว่าเป็นละครเรื่องนี้ภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งเลยนะแล้วเล่าให้ฟังด้วยนะ
เป็นพีเรียดเรื่องแรกภูมิใจมาก
เล่าให้ฟังว่าในเรื่องนี้เจอเหตุการณ์แบบ magic หลายๆ
ในกองใช่ไหม
อย่าง ใช่ตอนถ่ายทำเจอเหตุการณ์ magic หลาย ๆ อย่าง ทั้งฉากที่ตนเองต้องนั่งเป่าขลุ่ย ปรากฏว่าหลังจากซ้อมเสร็จเตรียมจะเข้าฉาก ฝนก็ตกหนักมากนะฮะถึงขั้นทีมงานเนี่ยต้องประกาศยกกองนะฮะซึ่งก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อ เพลงที่จะเป่าเนี่ยมันผิดยุค ก็คิดว่าน่าจะเป็นการมาเตือนหรือเปล่า ก็เลยทำให้ถ่ายทำวันนั้นไม่ได้นะฮะก็เลยต้องเปลี่ยนเพลงใหม่นะฮะรวมถึงฉากที่ต้องเดินไปหายี่หวาปียาการนางเอกเนี่ยแหละที่ยืนอุ้มลูกอยู่หน้าวัดนะฮะตอนนั้นน่ะตัวเองบอกว่าฉากนั้นกลับรู้สึกว่าไม่ใช่ยี่หวา
เจออะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้ ยี่หวาไม่ใช่ยี่หวาที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใช่ เลยรู้สึกกลัวนะฮะถึงขนาดก้าวขาไม่ออกจริงๆเลยทีเดียวนะฮะซึ่งจ๊อบก็เลยบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ตนเองก็เลยเชื่ออะไรหลายๆอย่างเลยนะอย่างมากขึ้นด้วยนะฮะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จ๊อบกันหน่อยฮะ
เรื่องที่ผมภูมิใจมากเรื่องหนึ่งเลยแล้วกัน เป็นละครพีเรียดผี ซึ่งเป็นผีที่ทุกคนน่าจะแบบรู้จักแหละตำนาน เนอะพระโขนง <laughs> ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ตัวเองแบบว่าดีใจมากๆที่ได้ทำได้เป็นส่วนร่วม แล้วก็ เคยพูดกับช่องไปว่าตอนเล่นคุณหมีครับผมรู้สึกดีใจที่แบบว่า ผมเข้าใจตัวละครพีรณัฐผมแบบผมดีใจที่แบบได้เล่นแล้วก็เข้าใจตัวละครเนี้ยอย่างจริงจัง แต่พอมาเล่นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมเชื่อ ถึงความเป็นอยู่ เชื่อถึงความรักเชื่อถึง ความแบบรักครอบครัวถึงยุคสมัยนั้นนะมันเลยรู้สึกว่าเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้ติดตามครับใช่แค่พีเรียดจ๋าๆแบบว่านุ่งโจงหรืออะไรเงี้ยครั้งแรกเลยครับถ่ายปิดกล้องไปประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วครับ ก็น่าจะไม่เกินตุลานี้ครับที่แอบได้ยินมานะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับมันมีวันหนึ่งผมต้องถ่ายซีนเป่าขลุ่ย แล้วตอนแรกฝนมันลงมาแล้วนิดนึงแล้วก็หายไป ผมก็เลยไปหลบอยู่ในศาลา แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวรอฝนหยุดปุ๊บก็ออกมาเป่าต่อ ผมก็ไปซ้อมซ้อมซ้อมเพลงเพราะว่าผมก็เป่าขลุ่ยไม่เป็นหรอกแต่ว่าวันนั้นก็พยายามให้มันตรงที่สุด พอออกมาคราวนี้เราไปซ้อมมาแล้วมันถูกไง คราวนี้จากฝนปล่อยๆอ่ะแบบเป็นพายุเลยครับแบบซึมไอกองไฟที่เขาเซตไว้อ่ะปลิวกระเด็นหมดเลย แล้วก็ กองแตกเลย แล้วก็มีวอบอกว่ายกกองวิ่งวิ่งแล้วถ่ายในป่าพี่ต้องวิ่งออกมาจากในป่ากันนะแล้วฝนแบบ สุดท้ายก็เลยมารู้ว่าเพลงที่ใช้วันนั้นนะผิด คือเพลงมันแบบว่าผิดยุคใช่ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเขาน่าจะมาเตือนว่า ไม่ให้เพลงนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นการที่เขามาช่วยเยอะมากในหลายๆฉากผู้กำกับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่ดับเอาดีกว่า <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็คือแบบว่าเอาเป็นภาพแล้วก็เอามาใส่เพลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าวันนั้นมัน เนี่ยเล่ายังแบบมันเหลือเชื่อนะพี่แบบว่าตอนไม่เป่าอ่ะคือลมนิ่งเลยนะไม่มีลมไม่มีอะไรพอเป่าปุ๊บ คือตามโน้ตเลยอ่ะฟึบกองไฟกระเด็นตึ้มสักพักก็ยกกองเลยมีครับมีบางฉากก็รู้สึกมันไม่ได้รู้สึกกลัวแต่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมีพลังนะมีฉากที่แบบผมต้องอยู่ในวัด คือหนีมาอยู่ในวัดอ่ะเพราะว่าเขาตามเราเนอะ แล้วมันเป็นฉากที่แบบเพื่อนอ่ะก็ลังเราไว้อยู่ในวัดเพราะว่าไม่อยากให้เราออกไป แล้วมันก็จะเป็นฉากที่แบบประตูวัดเปิดปึ้มลมพัดซุ่มฟ้าแลบปึ๊บปึ๊บแล้วก็เป็นยี่หว่ายืนใส่สบายสีแดงอุ้มลูกอยู่ แล้วในฉากอ่ะผมต้องเดินไปหาเหมือนไปเคลียร์กับเมียเนาะ แต่ฉากนั้นนะผมเดินไม่ได้ผมกลัวผมรู้สึกว่าแบบยี่หว่าไม่ใช่ยี่หว่า ผมก็เลยแบบ take time นานมากแต่ว่ากลายเป็นว่าได้ใช้ take นั้นแหละเพราะมันรู้สึกแบบว่า มันก็ real ว่าแบบเฮ้ยเราก็รู้แล้วว่าแฟนเราเป็นผีอะไรเงี้ยมันก็ take time แบบ นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอะเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับผมอะมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าความเชื่อหรือความน่ากลัวนะแต่เป็นเรื่องที่แบบ magic
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะแต่จ๊อบเขาลงไปเล่นอยู่ในกองเขาก็เจออะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็คนเรามันก็รู้สึกได้อ่ะ
ก็รอติดตามผลงานนะฮะละครของจ๊อบนะฮะจะรู้ชื่อเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ